จ้าพี่น้อง หน้าตาก้อยไข่มดแดงเนาะจ้าเนาะหน้าตาเพิ่นก็เป็นแบบนี้แหละจ้าบาดนี้
สวัสดีจ้า
โอ้ยเก่าตาข่อยสวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel เด้อพี่น้องมื้อนี้แม่น้องหอมพามาแยนไข่มดแดงจ้าบ่ไหวบ่ไหวสิได้หรือบ่ได้เด้อพูดอ่ะโอ้โอ้ยแดงครบ
แย่ตากแดดเนาะจ้ามื้อนี้
หาหาบ่ไกลอยู่โคกน้องนาเจ้าของนี่แหละจ้ามันก็ผงม่วงต้นเห็นห้างมันหลาย
แม่นหาหากินจ้อๆอยู่ อั่น โคกหนองนาเจ้าของเองนี่เลย ไปไกลบ่ไหวดอกจ้าพี่น้องเพราะว่าแดดหลายเนาะ
อู้
อู้ย
อู้ออกเบิดแล้วโอ้โห
แต่ว่ามาลุ้นกันว่าเราสิได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ห้างนี่ ตายแล้วกูห้างห้างมาหันมีอยู่เด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้อยู่ห้างแต่ว่าห้อนมันบ่อันนี้เพราะว่ามันน่ะมันลงมาก่อนมันลงก่อนเฮา
อืม แต่ว่ารังบ่ใหญ่เด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าก็บางทีรังน้อยก็มี
ห้างมันห้างบ่ใหญ่ มันก็มีอยู่มันมันใกล้น้องน้ำมันใกล้น้องน้ำมันเลยไข่ให้
อ๋อ
เออมันมันกูดิโอ้โอ้โอ้ไข่ได้
ก็เพิ่งสิมาแหย่เนาะนี่
เออ
อ่า ต้นแรกเลยกกม่วงเรานี่
ว้าย
แต่ถ้าบ่ได้จั่งไปต้นใหม่จ้ะแต่ว่า
ว่าหันถูลงมันหลายหนึ่งว่าหัน
แต่ว่ามาลุ้นกันว่า
โอ้ยทรมานเลยเด้อแย่ไข่มดแดงพี่น้องเด้อ
อั่นรังน้อยน้อยนี่สิได้บ่ อันนั้นสั่นเอาก็ได้
ก็สิได้กิน โอ้โอ้นี่เขาปันได
พี่น้องแม่น้องหอมมันเอาลงมาแล้วเด้อกะจ้า <laughs> มดแดงกัดหลายจ้ะ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
ขนาด ขนาดอั่นบ่ได้แหย่นำเพิ่นเดะนี่จ้ะพี่น้อง
ไฟฟ้ามีอยู่ไฟฟ้าเนาะ
โอ้ มีอยู่อุ๊ย
ได้หลายอยู่เด้
ได้หลายอยู่เดะจ้ะพี่น้อง
หลายอยู่ไฟฟ้า
แต่ว่ามันหั้นเป็นไข่ฝาเนาะ เพราะว่ารังน้อย
เออไฟฟ้าก็ไฟตรงปนกันเดี๋ยวไปเบิ่งห้างอื่นบัดนี้ปะ
เนาะ เพราะว่าแค่ต้นแรกเองที่เราหาจ้ะ
เออ
ไปลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยมีอยู่มีอยู่ใครหยังวะนี่มีอยู่มีอยู่
มีอยู่จ้ะแม่น้องหอมว่าแต่ แต่เบิ่งบ่ชัดว่าเป็นไข่ฝาหรือไข่ตรง
โอ้โอ้โอ้ ว่าใครทั้งตรงทั้งฝาร่วมกัน
บ่
เออว่าดกขนาด
หายอมแอ้มอยู่นำนาเรานี่แหละเนาะจ้ะ โคกหนองนาเลาะนำนาเรานี่ล่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแนมเห็นอยู่บ่ตากล้อง
เห็นอยู่จ้า
กล้องเห็นบ่
เห็นอยู่
โอ้ย
เอ้าคือเป็นตาหลายแท้นี่
หลายอยู่ดิ
เหิงขนาด ดนขนาดรังนี่
โอ้ย
เออ ลงมาเรื่อยเรื่อยอยู่เดะจ้าพี่น้อง รังบ่ใหญ่อยู่ หั้นเป็นมีแหน่อยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันทางข้างล่างก็มีเด้อจ้ะ อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะลุ้นกัน มีอยู่มีมีนี่
ว้ายมันรวยรวยลงตายคนละบาทนี่
เออห้างนี้บ่แพ้พี่น้อง
อ้าวหู ยเห็นบ่ตากล้องเจ้าเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่จ้ะนี่ห้างนี้บ่แพ้
มันรวยรวยลงอ้าวหูยหางบักใหญ่แล้วก็อยู่ตึกต่ำๆนำอ้าวหูยโชคดีหลายบ้า โอ้ยเอาไปกระตาหอยเอาไปกระตาอย่าเอามา
ไข่ก็หลายแม่ก็หลายอุ้ย
โอ้ยหางเดียวตายแล้วคอยบาทนี่
ก็มีอยู่เนาะผสมกันอยู่ทั้งแม่ทั้งไข่แล้วก็ไข่ตรงไข่ฝาพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนแม่น้องหอมมาลงมาจ้ะ
โอ้ยตายแล้วคอยบาทห้างบักใหญ่เนื้อพี่น้อง
พี่น้องเฮาก็แย่ไข่มดแดงแล้วแล้วเนาะแม่น้องหอมก็ลงมาเบิดแล้วแล้วก็แดดร้อนนำจ้ะพี่น้องก็เลยพอได้หลายเติบอยู่พี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ได้หลายเติบอยู่ นี่ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องก็อันไข่ฝ้าไข่ตรงผสมกันเนาะ
แม่ออกเบิดว่าขันเอาแม่มันตากแดด
เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งตอนที่แม่น้องข้าวหอมมันแกงมดแดงเนาะจ้ะแยกอันแยกแม่กับแยกไข่เพิ่นออกนะจ้ะนี่ล่ะแต่ว่าเราก็แค่หาอยู่อ้อมแอ้มนี่เด้อจ้ะโคกหนองนานำทางนำเถียงเฮานี่แหละจ้ะไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลยจ้ะวิธีการเนาะพี่น้องก็มาถึงขั้นตอนที่เฮาสิอั่นเอามดแดงกับไข่มดแดงเทใส่น้ำเนาะจ้ะก็คือขั้นตอนแยกเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะแบบวิธีดั้งเดิมของเฮาเนาะสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาเฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะแล้วก็
หลายเด่น
ที่เฮาเฮ็ดจั่งซี้อั่นพวกมดแดงเขาจั่งสิบ่สูญพันธุ์นำนั่นนะจ้ะวิธีแบบนี้วิธีแบบธรรมชาติเดี๋ยวปล่อยให้แม่เพิ่นนั่นไตออกจักหน่อยเนาะจ้ะแล้วเราก็จั่งสิเอาผ้า
น้องมีฝุ่นก่อนไป หามาแกง
อืมผ้ามาแกงนี่แหละจ้ะพี่น้องก็คือเป็นวิธีที่เฮาแกงไข่มดแดงเนาะเป็นวิธีดั้งเดิมเลยจ้ะแยกไข่มดแดงกับอันแยกแม่เพิ่นออกจากกันเนาะอันนี้แม่น้องข้าวหอมก็กำลังแกงอยู่จ้ะแล้วก็อันนี้ที่เฮาแยกออกแล้วเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะบัดเทื่อแยกแล้ว
อันนี้ก็บ่เอาถิ่มเด้อันนี้
แม่มันที่เฮาแยกออกแล้วเฮาก็บ่ได้เอาถิ้มเด้อจ้ะพี่น้องเอาไปกินเมี่ยงต่อก็ได้เลยแซ่บคือกันลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ
จ้าพี่น้องอันแกงแล้วแล้วแม่น้องหอมก็สิพามาอั่นก้อยได้บาดนี้จ้าก้อยไข่มดแดงก็สิมีอันผักอันผักหยังเหรอฮะ
ผักสะระแหน่ผักสะแงะจ้ะ
ผักผักสะแงะ <laughs> ผักสะแงะหอม หอมแดงแล้วก็บักพริกบักพริกสดเฮานี่แหละจ้ะผู้ใดใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อลางคนก็บ่ใส่เด้อแต่ว่าแม่น้องข้าวหอมใส่เนาะจ้ะแล้วก็มีอั่นบักพริกบักพริกส่วนมากนี่สิจี่ จี่แล้วก็จั่งเอามาตำใหม่ๆเลยบ่บ่คั่วไว้แต่ว่าข้าวคั่วนี่คั่วไว้มื้อวานนี่หน่อยหนึ่งนั่นล่ะก็มีปลาแดกจ้ะปลาแดกแล้วก็มีอั่นชูรสเนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นก็ใส่นี่ล่ะก่อนอ่ะมาปรุงในบาดนี้พริกโอ้
ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง ได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่งเดะนี่
อืม ถ้วยบักใหญ่หาเองกินเองเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงหาหาบ่ไกลนำเนาะอั่นตากล้อง
แม่นจ้ะ หาจ้อๆใกล้ๆ
อยู่
อยู่โคกหนองนาเรานี่เองจ้ะ
พอดีอั่นก็บักม่วงหลาย
แม่น
ม่วงหลายมันไข่มันตรงคุปีอ่าอูมามิเด้อจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยโอเคจ้าแล้วก็ข้าวคั่วเนาะจ้าเนาะข้าวคั่วหอมๆขาดบ่ได้คือกันกับข้าวคั่วนี่เดะเพราะว่าเพิ่นเนาะขาดบ่ได้เลยนี่ข้าวคั่วเรานี่ใส่จักบวงหนึ่งก่อนนะอ่าบวงปลายๆละกันมันก็สิแซ่บเว้ย
แม่น หอม
หอมหลายอ่าลางคนเพิ่นสิใส่น้ำปลาเด้ออุ้ยข่อยข่อยลืมข่อยแต่ว่าแม่น้องข้าวหอมใส่ปลาแดกเด้อจ้ะเพราะว่าแม่น้องข้าวหอมลืมปิดฝาว่าหั่นอ่าใส่ปลาแดกจักหน่อยจ้ะเอาใส่ปลาแดกจักหน่อยอู้สิเค็มซ้ำซะบ่ล่ะเปิดไว้ลืมปิดแล้วก็เครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะเครื่องหอมเครื่องก็เทลงไปพี่น้องเอ้ยเทลงไปแล้วก็คนหั่นนี่คนให้เข้ากันอู้ได้หลายเด้เนาะ
ได้หลายอยู่จ้ะ
ตากล้องมึงแหน่ได้หลายหลายอู้อู้ตากล้องเป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่า
อืม เป็นตาแซ่บขนาดจ้ะพี่น้องเบิ่ง
โอ้โฮ เป็นตากล้องเอ้ยเบิ่งแหน่ตาแซ่บแรงอืม
ก้อยบักหอย เอ๊ย ก้อยไข่มดแดงเนาะจ้ะ ง่ายง่ายสูตรง่ายง่ายเฮ็ดกินง่ายง่าย ไข่มดแดงก็อยู่ใกล้ใกล้เรานี่เอง
อันขออนุญาตเอามือจกเด้อพี่น้องเพราะว่าถนัดมือจ้ะอยู่ทางบ้านเฮาอีสานเนาะอยู่นาเฮาเนาะถนัดมืออีหลีพี่น้องซิมก่อนอืมแซ่บบ่แม่นท้อบ่ปรุงอีกแล้วเพราะว่าแซ่บแล้วแซ่บหลาย
พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะ
จ้ะแซ่บแฮงพี่น้องแซ่บแฮงจ้าพี่น้องหน้าตาอั่นก้อยไข่มดแดงเนาะจ้ะเนาะหน้าตาเพิ่นก็เป็นแบบนี้ล่ะจ้ะบาดนี้
อืมหอมขนาดแม่น้องข้าวหอม
โอ้ โหได้หลายเดะนี่เนาะ
ได้บักหลายหนึ่งจ้ะพี่น้องหอมขนาด อืมได้ได้บักหลายหนึ่งจ้ะพี่น้อง นึกว่าสิบ่ได้หลายปานนี้เนาะ
หอมแซ่บจ้าพี่น้องคลิปสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเนาะแม่ทองหอมกับพามันแย่ไข่มดแดงแย่แล้วก็มาก้อยสู่กันกินเนาะจ้าตอนเที่ยงนี่กะแม่น้องข้าวหอมฝากพี่น้องไว้นี่เด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าเพราะว่าแม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องได้เบิ่งอีกสำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนคือเก่าเด้อจ้าลาไปก่อนจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า